ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง 7 นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ
เงียบมาก
ท่านผู้ชมครับในที่สุดเราก็ได้จาริกตามรอยพระพุทธองค์มาจนถึงสังเวชนียสถานครบสี่แห่งแล้วนะครับกราบนมัสการถามพระอาจารย์ครับว่า ในในในแง่คิดหรือในหนทางที่จะเกิดประโยชน์สำหรับชาวพุทธที่มีโอกาสมา จาริกตามรอยพระพุทธองค์อย่างนี้คืออะไรและถ้าหากเราไม่ในชาวพุทธแต่ไม่อยู่ในสถานะที่จะทำอย่างนี้ได้เราจะทำอย่างไรให้ชีวิตเราเกิดประโยชน์จากธรรมะครับ
อาตมาก็ คิดว่าเราต้องเอาสังเวชนียสถานทั้งสี่เนี่ย
ครับ
มารวมกัน ที่ประสูติ
ครับ ครับ
ที่ตรัสรู้ที่แสดงธรรมแล้วก็ที่ปรินิพพาน
ครับ
เราต้องตั้งคำถามว่า ประสูตินี่คือเกิดมาทำไม
อืม
ตรัสรู้เราต้องตั้งคำถามว่าแล้วเราจะ บรรลุธรรมอย่างพระองค์ท่านได้ไหม
ครับ
แล้วก็ที่แสดงธรรม อะไรคือสาระสำคัญของธรรมจักกัปปวัตตนสูตร แล้วก็ที่ปรินิพพาน
อ๋อ
ก่อนตายเราจะฝากอะไรเอาไว้
อืม
ใช่ไหม
คือ สถานที่สี่ที่นี้ไม่ได้มาเพื่อไหว้แล้วได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้ผมเกิดการดีขึ้นโดยฉับพลัน
อืม ไม่ใช่ว่ามาว่าแล้วกลับไปตัวพองเต็มไปด้วยบุญ
ตัวพองอยู่ๆผมกลับไปเจริญรุ่งเรืองเองแต่ต้องมาเพื่อคิดให้ได้ว่าแต่ละที่เราได้อะไร
เริญพร คือเราต้องตั้งคำถาม
ครับ
เพราะแต่ละที่นี่เราเรียกว่าสังเวชนียสถานสี่
ครับ
แปลว่าที่ที่มาแล้วเนี่ยต้องได้รับแรงบันดาลใจกลับไป
ครับ
สังเวชในความหมายที่แท้ก็คือกระตุ้นใจให้ฉุกคิด
ไม่ใช่สงสารนะครับ
ไม่ใช่สงสาร
ครับ
ไม่ใช่มาแล้วโอ้มาสงสารพระพุทธองค์
<chuckles> มันอยู่ลำบากอย่างนี้
พระพุทธองค์ก็คงจะบอกว่าเธอน่าสงสาร
โปรดสงสารตัวเองเถิด
ใช่ที่ไม่ได้อะไรเลยใช่ไหม
ครับครับครับ
ดังนั้นถ้าเรามาสี่แห่งเนี่ยที่ประสูติ คุณดูก็ต้องถามตัวเองแล้ว เอ๊ะนี่ฉันเกิดมาทำไมอ่ะ
อืม
ใช่ไหมล่ะในทัศนะของพุทธเจ้าเนี่ยถ้าจะตอบให้สั้นที่สุด เราเกิดมาเพื่อที่จะเรียนรู้ เพื่อที่จะก้าวไปสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ
แล้วที่เขาบอกว่าใช้เกิดมาเพื่อใช้กรรมนี้จริงไหมครับ
ก็เป็นแค่แนวคิดส่วนหนึ่ง
ครับ
จริงๆเราไม่ได้เกิดมาแค่ใช้กรรมเราทั้งเกิดมาใช้กรรมสร้างกรรมพัฒนากรรม
อืม
แต่สูงสุดเราต้องอยู่เหนือกรรมคือบรรลุภาวะพระนิพพาน นั่นคือคติจากที่ประสูติเราต้องไปให้ถึงวิวัฒนาการขั้นสูงของความเป็นมนุษย์ คือรู้ตื่นเบิกบาน มีวินัยในการดำเนินชีวิต มีสุขภาพจิตที่สมบูรณ์มีปัญญารู้เท่าทันโลกเราเกิดมาเพื่อสามอย่างนี้
อืม
ไม่มีคำสอนใดจากพุทธศาสนาว่าเราเกิดมาเพื่อหาเงินให้ได้มากที่สุดเพื่อซื้ออุปกรณ์และสิ่งและค่าทาสบริวารมาอำนวยมาบำเรอให้เราคิดว่าเรามีความสุขที่สุดอย่างนั้นถูกไหมครับ
ความสุข
คือพุทธศาสนาเนี่ยสอนว่าการมียศมีทรัพย์มีอำนาจ มันเป็นแค่ มรรควิธีในการเป็นคนเท่านั้น
ครับ
แต่มันไม่ใช่เป้าหมายเรามียศมีทรัพย์มีอำนาจเราใช้มันเพื่อให้ชีวิตดำเนินอยู่ได้แล้วอย่าหยุดอยู่แค่นั้นในทางเศรษฐกิจอยู่ได้ในทางจิตใจล่ะ
ครับ
อยู่ได้ไหม
ต้องก้าวขึ้นไปอีกให้สูงขึ้นไปอีก
อย่าให้เศรษฐกิจอยู่เหนือกว่าเรื่องจิตใจ
ทุกวันนี้ที่มันผิดพลาดก็คือเราคิดว่าเงิน อำนาจสมบัติชื่อเสียงคือเป้าหมายของชีวิตแล้วเราก็มาบ้าหอบฟางกับเรื่องพวกนี้สุดท้ายทะเลาะกันบ้าบอคอแตก
อืม
แล้วก็ได้รับความทุกข์
แล้วก็ทุกข์
ครับ
หารู้ไหมว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นแค่สะพานให้เราเดินข้ามไป เมื่อเราข้ามสะพานไปแล้วคุณอย่าไปแบกสะพานสิคุณมีเงิน
ใช่ใช่ใช่
คุณใช้เงินนะ
เงินใช้คุณ
ทุกวันนี้ เงินมันใช้เราเงินมันจิกหัวใช้เรา เราทะเลาะกันกับคนทั่วโลกเพราะอยากจะ
อืม
ได้เงิน
รักษาเงินเอาไว้หารู้ไหมว่าเงินคือสิ่งสมมุติ
ฮะ ฮะ
ชีวิตเราต่างหากคือของจริง
ฮะ
แต่คุณไปเสียเวลากับสิ่งสมมุติทั้งชีวิต
ที่ประสูติที่ตรัสรู้คือเรียนรู้
ตรัสรู้ เกิดมาเพื่อเรียนรู้
ครับ
เราเป็นมนุษย์เนี่ยเราต้องเรียนรู้อย่างเราเดินทางมาเห็นไหม
ครับ
ในชีวิตคุณเคยนั่งรถนานขนาดเจ็ดชั่วโมงไหม
ก็ไม่ค่อยบ่อยครับนานมากแล้วครับจำไม่ได้แล้วครับ
เห็นไหม คุณเคยเข้าห้องน้ำใหญ่ที่สุดในโลกไหม
ครับไม่เคยนี่ใหญ่จริงๆครับ
คุณเคยมาทานข้าว โดยที่ว่า ไม่มีอะไรได้ดังใจเลย ลงไป
ไม่มีอะไรเป็นไปอย่างที่คิดเลย
คลุกฝุ่นเลย
แล้วก็มีคนตามตื้อตลอดเวลา
ครับ
เจริญพร
ครับ
เนี่ยคือสิ่งที่เราไม่ได้เรียนรู้ในเมืองไทยเลยพอมาที่นี่
เราได้เรียนรู้ครับ
สูงสุดคุณลงสู่สามัญเลย
ครับ
จากห้องน้ำกริบทองนะมาที่นี่ห้องน้ำกลางแจ้ง
ครับก็คือทุ่งนะฮะ
ใครเป็นคุณหญิงคุณนายต้องทิ้งหมดถอดหัวโขนหมด
ครับ
ดังนั้นที่ที่ตรัสรู้เราต้องบอกตัวเองว่าฉันเกิดมาเพื่อเรียนรู้นะ ในการสรรเสริญพระพุทธคุณมีบทหนึ่งเรียกว่าปุริสธรรมสารถิแปลว่าพระองค์ทรงเป็นครูของ ปุริสธรรมะก็คือสัตว์แห่งการเรียนรู้
อืม
ดังนั้นเราเกิดมาเราต้องตั้งเป้านะว่าไปเจอสิ่งที่ดีก็ตาม
ครับ
สิ่งที่ไม่ดีก็ตาม
ครับ
สุขก็ตามทุกข์ก็ตามฉันจะเรียนรู้ทุกอย่างที่ประเดประดังผ่านเข้ามาในชีวิตนั่นคือครูของฉันถ้าตั้งเป้าอย่างนี้เวลามีสุขคุณก็ไม่หลงแล้ว
ครับ ครับ
เวลามีทุกข์คุณก็ไม่กลัวเพราะอะไรนั่นคือบทเรียนแบบฝึกหัดที่ยากฉันก็จะเรียนแบบฝึกหัดที่ง่ายฉันก็จะเรียน
ครับ ครับ ครับ
จะมีอะไรให้กลัวอีกโลกนี้
พระอาจารย์ครับ
อืม
ใช่ไหม
เรียนถามว่าการเรียนรู้เนี่ยบางครั้งมันก็มีถูกและผิด
คือแน่นอนที่สุดในโลกนี้พุทธเจ้าท่านพูด
ครับ
นะทุลพองค่าสัมปันโนไม่มีใครสมบูรณ์แบบและถ้าคุณเลือกจะเรียนแต่สิ่งที่มันถูกคุณจะฉลาดไหม
ครับ
บทเรียนที่ถูกนี่ทำให้คนโง่และหลงตัวเองด้วยซ้ำไป
ครับ
อืม
แต่บทเรียนที่ไม่ได้ดังใจสิเป็นบทเรียนที่ขัดเกลาเรา สังเกตไหมว่าถ้าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันดีทุกอย่างเกิดมาเป็นลูกมหาเศรษฐีคาบช้อนเงินช้อนทองมา
มีแต่คนเอาใจ
คนเอาใจวันหนึ่งพ่อไม่อยู่ทำอะไรไม่เป็น
อืม อืม
แต่คนที่อินเดียคนที่อยู่ริมฝั่งแม่คงคาคนที่อยู่ที่กุสินาราเขาสู้กับชีวิตถึงขนาดมีคำกล่าวว่าถ้าคุณผ่านการดำเนินชีวิตในอินเดียคุณไปอยู่ทั่วโลกต่อไปก็คือที่ที่สาม
แสดงปฐมครับ
แสดงปฐมเทศนา
ครับ
ธรรมเทศนากันแรกเนี่ยทรงปฏิเสธทางที่ไม่ควรเดิน สองทาง
ครับ
คือทางที่ทำตัวเองให้ลำบาก
ครับ
และก็ทางสุขานิยมตามใจกิเลสทุกอย่าง
อืมเอาใจตัวเองทุกอย่าง
จากนั้น เอาใจตัวเองทุกอย่างพระองค์บอกว่าทางสองทางนี้ไม่ควรไปยุ่งนะ
ครับ ครับ
ไม่ทำให้ชีวิตดีขึ้นหรอก
ถ้าเช่นนั้นตอนผมโตขึ้นมาผู้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่สอนผมมาทุกคนนะครับ ไอ้นี่ลำบากอย่าไปทำลูกไม่ต้องไปทำ
อืม เดี๋ยวเดือดร้อน
เราเราเหมือนเราถูกสอนให้แสวงหาความสบายตลอดเวลา
เจริญพรแล้วก็บอกว่าเนี่ยคือทางสายกลาง
ครับ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
เหมือนเมืองไทยอ่ะฝั่ง
แดดร้อนจะไปทำนี่ทำไมมันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เจริญพร ฝั่งโน้นก็ไม่เอาฝั่งนี้ก็ไม่เอาอะไรที่มันสบายสบายนะลูกอย่างนี้เขาไม่เรียกทางสายกลาง
นี่ไม่กลางใช่ไหมครับ
เขาเรียกพวกแทงกัก
<laughs> อะไรที่มันง่ายเอาอันนั้นไว้ก่อน
เอาอันนั้นอะอะไรที่ลำบากที่ฉันไม่เอาอะ
ครับ
การที่เราไม่ได้รู้จักอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ได้หมายความว่าเราเรียนรู้อะไรไม่ได้
ครับ
เพียงแต่เขายังไม่ได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง
ครับ
ดังนั้นทางสายกลางที่แท้ไม่ใช่รอให้คนสองฝ่ายทะเลาะกัน
ครับ
แล้วเราอยู่ตรงกลาง
แล้วบอกว่านั่นทางสายกลาง
นั่นทางสายกลางไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ครับ
ทางสายกลางที่แท้ก็คือ ทางที่นำไปสู่ความจริงที่เป็นกลาง แล้วก็ปฏิบัติตามมรรควิธีแปดประการที่เรียกก็ที่เรียกว่าเป็นมรรควิธีที่เป็นกลางๆ คือไม่มุ่งสุขนิยมเกินไป
ครับ
แล้วก็ไม่มุ่งจิตตนิยมเกินไป
ครับ
แต่ว่าทั้งกายทั้งจิตเนี่ยต้องให้บูรณาการให้สมดุลพอดีพอดีนี่คือปฏิบัติอย่างเป็นกลางเพื่อบรรลุสู่ความจริงที่เป็นกลาง นี้คือทางสายกลางที่แท้
ครับ
ฉะนั้นเวลาเราดำเนินชีวิตคุณถามตัวเองไหมว่าเราเอาทางสายกลางไปใช้หรือเปล่า
ครับ
เวลาเกิดปัญหาในชีวิตขึ้นมา ปัญหาก็คือทุกข์สาเหตุของปัญหาคือสมุทัย
สมุทัย
ครับ
ทางออกคือนิโรธ
นิโรธ
ครับ
วิธีแก้ปัญหาคือมรรค
ครับ
เวลามีปัญหาขึ้นมาในชีวิตคุณเคยตั้งปัญหาถามตัวเองไหมว่าอะไรคือทุกข์ ทุกข์เกิดจากอะไรจะแก้ปัญหาได้อย่างไร แล้วอะไรคือวิธีแก้ปัญหา what why how และ
ครับ
how to
ครับ
นี่คือวิธีคิดแบบอริยสัจ หรือวิธีคิดแบบวิทยาศาสตร์
ครับ
ใครก็ตามที่มีวิธีคิดแบบนี้เวลาคุณดำเนินชีวิตทุกปัญหาทุกวิกฤตมีทางออกเสมอทางสายกลางของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ไม่เลือก คุณคุณต้องเลือก
ต้องเลือกทางที่เป็นจริง
แต่ว่าในการเลือกนั้นต้องเลือกความจริง
ครับ ครับ
อ๋อ
อะไรคือความจริงตรงนั้นคือที่สถิตของทางสายกลาง
เพื่อแก่นแท้ของเรื่องนั้น
คนที่เลือกความจริงก็คือ
ขอบพระคุณครับเพราะคนหลายคนจะเข้าใจว่ากลายเป็นไม่เลือกเลย
เจริญพรไม่ใช่ใครก็ตามเอาอริยมรรคมีองค์แปดมาปฏิบัติในชีวิตนั่นคือผู้ดำเนินตามทางสายกลาง
เรียนถามนิดหนึ่งถ้าในฐานะที่ผมเป็นปุถุชนทั่วไปนะครับว่า อยากจะอยู่ในทางสายกลางที่แบบง่ายๆถ้าเกิดเราไม่ได้มาปฏิบัติธรรมหรือว่าได้ยินจนถึงวันนี้ผมก็ยังคงเป็นบัวใต้น้ำที่ยังไม่เข้าใจ จะมีอะไรที่แบบเป็นคำแนะนำง่ายๆสำหรับการดำเนินชีวิตแบบง่าย
ใช้ชีวิต อ๋อเอาแบบง่ายที่สุด
เออได้ยินอ๋ออย่างเงี้ยมีไหม
เดี๋ยวถามก่อนแล้วใครไปบอกคุณเล็กล่ะว่าธรรมะมันยาก
เดี๋ยวผมคิดในใจมักจะคิดอย่างนี้เสมอ
ไปความรู้สึกตั้งแต่เด็กเวลาเรียนวิชาสมัยผม
ครับ
ใช่ไหม
มีวิชาหน้าที่ศีลธรรม
ครับ
มันยากใช่ไหม
มี
ใช่และไหนจะต้องมานั่ง
หน้าที่พลเมืองและศีลธรรม
แล้วต้องมานั่งสวดซึ่งเป็นคำบาลี
ยาก หลับด้วยครับปัญหาคือมีหลับ
หลับด้วย
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณโยมต้องแก้ทัศนคติก่อนธรรมะมันไม่ใช่เรื่องยากเพราะธรรมะคือธรรมชาติ
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนหยิบมาจากธรรมชาติทั้งหมดเลย
อืม
ไม่เคยยากไอ้ที่ยากคือวิธีการสื่อสารธรรมะ
ถ้าคุณปลูกต้นไม้ได้มันเป็นเรื่องธรรมชาติคุณก็เข้าใจธรรมะได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่
ใช่ คุณเข้าใจไม้หนึ่งต้นเข้าใจใบไม้หนึ่งใบเข้าใจใบไม้ทั้งโลก
ครับ ครับ ครับ
ดื่มน้ำทะเลหนึ่งอึก ถ้าคุณรู้ว่ามันเค็มน้ำทะเลทั่วโลกเค็มเหมือนกัน
ครับ
รู้จักคนคนหนึ่งอย่างลึกซึ้ง
ครับ
คนทั่วโลกเหมือนกัน
อืม
นั่นคือธรรมะอะไรก็ตามที่เป็นแก่นสารของทุกเรื่องนั่นแหละคือธรรมะ เช่นถ้าอยากจะปฏิบัติตามรอยพุทธเจ้าง่ายๆเลยนะ
ครับ
คุณเอาหลักอริยสัจไปใช้ เวลาดำเนินชีวิตมีปัญหาให้ถามว่ามันคืออะไร จะแก้ยังไงมันมาจากไหน
ไง
ครับ
จะแก้ยังไง แล้วสุดท้ายวิธีแก้คืออะไรเอาวิธี
อริยสัจ
อืม
คิดอย่างนี้ไปใช้แล้ว
ในทุกเรื่องได้
มัน มันง่ายจะตายเวลามีปัญหาสมมุติเราหิว นี่คือทุกข์นะ
ครับ
เอ๊ะสาเหตุจากอะไรอ๋อมันผิดเวลานี่มันเลยเวลามาแล้วนะฉันยังไม่ได้กินเลย
ครับ ครับ
นี่คือสมุทัย
แล้วจะทำไงให้หายหิว
ทำยังไงให้หายหิวรีบกลับที่พักสิเห็นไหมนี่ทุกสมุทัยนิโรธมรรคครบทุกเรื่องเลย
อื ม นี่คำตอบเลย
แล้วใครบอกว่าอริยสัจมันยาก
ที่ที่สุดท้ายก็คือที่ที่เราอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมถามแบบนี้ครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
ผู้ที่ได้มาได้ได้ได้เห็นได้ประโยชน์อย่างที่พระอาจารย์บอกแต่ถ้าผมไม่ได้มาบังเอิญได้ชมรายการหรือเดี๋ยวท่านผู้ชมที่ชมรายการไปเล่าให้เพื่อนฟังบอกว่าแต่ว่าเออฉันไม่อยู่ในสถานะที่พร้อมจะมีโอกาสได้มาตามสถานสังเวชนียสถานทั้งสี่แห่งจะทำอย่างไรให้เกิดประโยชน์
อืม